สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพามา ให้ปุ๋ยแก่ต้นไม้ของดาวนะคะ เป็นการที่เราให้ปุ๋ยแบบ เหมือนให้น้ำเกลือต้นไม้ค่ะ จะให้แบบไหนมาดูกันเลย ช่วงนี้มันร้อนแรงมากๆเลยนะคะ บางทีเรารดน้ำเช้าเย็นก็แห้งแล้วค่ะ นี่วิธีการให้ปุ๋ยแบบดาวนะคะก็คือ เอาน้ำใส่ขวดหรือไม่ก็เป็นถังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ อันนี้เราจะใส่นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง ใส่ไปเลยหนึ่งฝา โอ้เสียดายเสียดาย โอ้ร่วงตั้งเยอะเอ้ย หกตั้งเยอะนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะฮะใส่ไปเลยหนึ่งฝา ปิด ปิดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ผ้า อันนี้ก็คือผ้าขนหนูที่เราไม่ใช้หรือว่า จะเป็น ผ้าขนหนูเก่าๆ เสื้อเก่าๆก็ได้นะคะ เราเอามาตัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวเราจะหาที่วางกันค่ะ เราจะวางตรงนี้นะคะ นี่ วางตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาอีกปลายฝั่งหนึ่งนะคะ ไว้ในน้ำปลายฝั่งหนึ่งแล้วก็มาไว้ที่ต้นไม้ของเรา นี่ค่ะ นี่เป็นการรักษาความชุ่มชื่นนะคะ แถมยัง ผ้าตัวนี้นะคะ ก็จะดูด สารอาหารที่น้ำนะคะ ลงมาที่ต้นไม้ของเรานะคะทำให้ต้นไม้ของเราได้สารอาหารตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกต้นนะคะ ที่เราให้ไว้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ค่ะ อย่างกุหลาบต้นนี้นะคะ เราให้ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ มาดูกันเลย นี่น้ำ จะหมดแล้วค่ะ น้ำใกล้หมดแล้ว แล้วก็ นี่วางก่อน นี่นะคะ เราวางไว้แบบนี้นะคะ ก็ต้นจากที่โทรมมากๆเลยนะคะ ก็เริ่มแตกหน่อแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ร้อนแรงมากๆเลย ต้นไม้นี่ อาจจะขาดน้ำได้ง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆปลูกต้นไม้ใหม่นะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้ได้นะคะ ก็ อย่างต้นนี้นะคะ เพราะว่าเราลืม ลืมรดน้ำแค่ประมาณสองวันดูใบดิคะ เกือบตายเลยค่ะ เป็นต้นแก้วแก้วแคระค่ะ อันนี้บังเอิญอยู่ใกล้รองนะคะ เราก็ จัดการนะคะนี่ค่ะ อีกฝั่งจุ่มน้ำอีกฝั่งมาทางนี้นะคะ ลงกระถาง นี่นะคะ นี่น้ำยังอยู่เลยเห็นไหมคะ คือกกจะได้มีความชุ่มชื่นตลอด อันนี้ใช้เป็นเดือนก็ไม่หมดนะคะน้ำ เราก็เติมน้ำในอ่างบัวของเราตลอดเห็นไหมคะ ง่ายๆ และอันนี้นะคะก็เป็นต้นกุหลาบของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้รด บางทีเราไม่มีเวลาจะรดน้ำเราก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เอาถังหลบแดดหน่อยนะคะ ใส่ เครื่องดื่มชูกำลังลงไปแล้วก็ เอาไว้ตามกกอันนี้สาม สาม สามต้นก็ผ้าสามอันนะคะ กกแต่ละต้นนะคะ วางไว้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอน้ำของเราเริ่มจะหมดเราก็เติมน้ำได้อีกนะคะ และนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราเพิ่งปลูกนะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็ใช้วิธีนี้นะคะ คอยให้ความชุ่มชื่นกับต้นไม้ของเรา ต้นไม้เราก็จะไม่โทรมแม้ว่าจะ เพิ่งปลูกแล้วช่วงนี้ก็แดดแรงมากๆเลยค่ะ กกก็ยังมีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะคะ เห็นไหมคะ และนี่ก็เป็นอีกต้นนะคะที่เราใช้กับต้นพริกของเรา เพื่อที่จะไม่ให้ต้นเราต้นพริกเหี่ยวนะคะ ก็แบบนี้เลย อันนี้เราจะใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าเป็นฮอร์โมนอะไรของเราก็ได้นะคะ ต้นไม้ก็จะได้ค่อยๆดูดซึมเอาไปใช้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกลูกเห็นไหมคะ แล้วก็ ถึงเราจะไม่ได้รดน้ำนะคะ ก็ไม่เหี่ยวค่ะ แล้วก็ต้นไม้สามารถเอาสารอาหาร ค่อยๆเอาไปใช้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ ดูนะคะ วิธีการนี้เหมาะมากๆกับหน้าร้อนแบบนี้เลยค่ะ ฝากติดตาม ดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ